สนับสนุนโดย Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
แล้วอย่างชื่อโบเนี่ยคือโบโบโบหรือโบวี่อ่ะโบเฉยๆ
โบเฉยๆยุคที่คนบ้า
เออ
คือคนชื่อโบเยอะมากสมัยเรียนนะคนชื่อโบในห้อง5โบ
อ่า เออ
จนเพื่อนก็เรียกไม่ถูกเพื่อนเลยตั้งชื่อแบบโบมีวาแหวนกะลันเพื่อนเลยเรียกโบวี่
เออ ซึ่งโบวี่มันทำให้ดูเซ็กซี่ขึ้นมาเลยอ่ะนึกออกป่ะจากแบบโบน้องโบกับแบบโบวี่อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริง เนี่ยนี่ เนี่ยสบายทีสิสบายทีไม่ไหวแล้วเว้ย แพ้ผู้หญิงสะบัดผม
แล้วแบบวงการบันเทิงนี่เป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กมาน้องโบ
ไม่เลยไม่คิดเลยไม่คิดเลยสักนิด
จริงๆอยากทำอะไรอยากทำอะไรถ้าไม่คิดแล้วอยากทำอะไร
เอออยากทำอะไรวะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสโบเรียนอักษรศาสตร์คิดว่าเรียนจบจะไปสอบเป็นแอร์คือตอนนั้นแบบอาชีพแอร์เป็นอาชีพที่จบมาแล้วเงินสตาร์ทเยอะมากแบบ 40,000อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยต้องเป็นแอร์เว้ยเงินเดือนสตาร์ท
เออ อืมอืม
เอ
ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วส่งเขาได้ไง
อแต่ก็โอเคนะมาทางนี้เขาก็ดีอ่ะ
แล้วได้ ไปสมัครไหมล่ะ
ไม่ได้สมัครเลยมาถ่ายละครนึกว่าเดี๋ยวถ่ายเรื่องแรกจบค่อยไปสมัครแล้วก็เล่นมาเลย
ยาวเลยอ่ะ
จนอายุเกิน
เออโชคชะตาเขาไง
เออ
เนาะแล้วพอจากถ่ายแบบเล่นละครส่วนใหญ่ก็เป็นตัวร้าย
เป็นตัวร้ายใช่คือเซ็กซี่ต้องมาพร้อมตัว
เออ
นี่นางเอกแล้วจะมาเซ็กซี่มันก็ไม่ได้ป่ะวะ
ร้าย ในยุคนั้น
ยุคนั้นไม่ได้นะแต่ว่าล่าสุดมีข่าวมาว่าเขาจะเลิกเซ็กซี่แล้ว
สงสารพี่จังเลยเปลี่ยนที่คุยไหมวันหลัง
เออ ไม่เป็นไรคนที่นั่งไม่โดนแดดอะควรจะพูดว่าทิปสลับกับพี่ไหม
เปลี่ยนย้ายทางนี้ไหมหันแบบเปลี่ยน
ไม่คือจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
นิสัยอะนิสัยนี่
จะเลิกเซ็กซี่แล้วหรือเลิกแล้วเนี่ย
เลิกไปตั้ง5 ปีตั้งแต่เริ่มปฏิบัติธรรมอ่ะคืองานติดต่อมาก็ไม่ถ่ายแล้วแต่แปลกมากหลังจากนั้นแค่ปีเดียวนิตยสารก็ปิดตัวลงปิดตัวลงทุกเล่ม
เป็นคนรู้อนาคตเดี๋ยวปีหน้านิตยสารต้องเลิกก่อน
เลิกก่อนสวยกว่าไม่ยุคมันเปลี่ยนไงมันเป็นโลกออนไลน์เข้ามา
เออแล้วมันมีคิดถึงบ้างไหมคิดถึง moment แบบได้ทำงานแบบนั้นนะ
คิดถึงคนดูคิด
เออคนดูเนี่ยคิดถึง
แต่ว่าลุคเซ็กซี่ก็ยังพอดูได้ในละครไหม
ได้เพราะว่าเป็นตัวร้ายคือบางที
อ่า
character ตัวร้ายอ่ะเขาก็จะชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาพร้อมแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบโป๊มาก
เออ
คือ
คือจะต้องมี love scene ถึงเนื้อถึงตัวมากๆก็ต้องขอแล้วว่าเล่นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เล่นไม่ได้เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ปฏิบัติธรรมแล้วคือโบไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวโบอ่ะช่วยงานธรรมสถานอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากจนเราเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราต้องดูแลนิดนึงอาจจะได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้เยอะ
เซ็กซี่มี limit
อะไรอย่างเงี้ย
จะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนภาพที่แบบจะไปใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยไม่มีเลย
เออ เออ
จะไม่มีเลยเพราะนั่นคือใครก็ตามที่เก็บหนังสือต่างๆไว้นะฮะอนาคตมีราคานะผมบอกให้นะ
หรือถ้าใครยังไม่มีสามารถติดต่อมาได้ที่โบโบยังมีสำ
นี่แต่เดี๋ยวในชีวิตใหม่ของเขาตอนหลังเนี่ยนะหลายคนอาจจะยังไม่ได้รู้ไงเพราะว่าพอเขาไม่ได้ถ่ายเซ็กซี่แล้วเขาทำอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแต่เวลามันหมดแล้วไง
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแค่นี้กลับเหรอ
ไอ้กลับไม่กลับหรอกเนี่ยอยู่ยาวแน่นอน นอนอยู่เนี่ยแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะได้มาพูดคุยกันต่อแต่สัปดาห์นี้นะเราก็มีมะม่วงอบแห้งไทยเทป
นี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
่ มอบให้
มอบให้กับ
โอ้ย
เลย
น้องโบ
ดีจะได้วางติดรถเลย
อร่อยมากโบพี่บอก
อร่อยมาก
เฮ้ย
เลย
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ทุกๆคนที่มารายการชื่นชอบและอันนี้เป็น limited นะจ๊ะ
ใช
ของ
นี่แพ็คยังดี
่
เชฟกากั้น
เชฟกาก้านรสพริกเกลือยูสุ
นี่คืออร่อยมาก
มีขายหลายที่ตอนนี้ที่ King Power ก็มีหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็มี
ดีอ่ะที่เขาแพ็คเป็นซองมันพกติดกระเป๋าได้เวลา
ใช
มันอร่อย่มันอร่อยมันอร่อยโทษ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 
หิวอ่ะ ซื้อมะม่วงแถมบ้านนะ
ชื่อมะม่วงแถมบ้านเลยเหรอ
โบ มันเราไม่น่าจะร้อนขนาดนั้น
เดี๋ยวโทษนะไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาก่อนถ่ายรายการ ดูหน้าน้อง
เห็นป่ะ
รายการนี้ขายกางเกงเก่ง
เลยฟินมากอะ แม่ยังไม่หมดมีนี่ให้อีกนะ
อะไร
น้ำแร่โอ้โหฉีดอ่ะ
เออ
นี่ทำเองอีกปะเนี่ย
แต่ไม่ขายแล้วยกให้ทั้งนั้นน่ะไม่ขายของแล้ว
เอ้าขอบคุณ
เออ
ยกให้
ค่ะ
อันนี้ก็เหมาะกับโบเพราะฉะนั้นขอฝากเลยนะครับคุณสามารถซื้อได้ในราคา47ล้านล้านล้านนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะอะไร
ไม่ใช่บ้านโม
อ๋อบ้านเหรอ
ขายบ้านขายบ้านก่อน
โอ๊ยงงไปหมดแล้วเว้ย
เท่าไหร่กองเท่าไหร่กองเท่าไหร่
ซองเนี้ย199เอางี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยดูจากคุยยกบ้านใช่ไหมคุณผู้ชมเข้าไปสั่งในออนไลน์แล้วคุณผู้ชมบอกนะก็ซื้ออันเนี้ยเดี๋ยวแถมอันนี้แถมอันนี้ให้ด้วย
อ๋อโอเค
ซื้อ
เดี๋ยว
โอเค
หนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอ
แถมให้ 1แถม1บาท1 แถม1
โอเค ได้
อันนี้คือสำหรับ20สายแรกเท่านั้นนะคะรีบไปติดต่อตอนนี้
จากในรายการ คุณผู้ชมไปสั่งได้เลยไอจี
และถ้าหากว่าคุณซื้อบ้านหลังนี้47 ล้าน
ใช่คุณจะได้มะม่วงไทยทิพย์ไทยทิพย์
คุณจะได้ข้างบ้านไปด้วย
โทษนะรายการนี้ชื่อรายการอะไรนะ ทำไมเขาขายกางเกงจัง
คุยสนุกกันมาเยอะแล้วหลังนี้ขายจริงนะไม่ได้มาพูดเล่นนะ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
และสวยด้วยสวยงามด้วย
เนาะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูต่อ
แต่มาพูดคุยกับน้องโบวี่ได้ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคารธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทยสร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะแต่ว่าวันอาทิตย์หน้านะกลับมาพบกันนะคะบ่ายโมงตรงค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 กับรายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้าน
ขายจริงๆนะคะบ้านมะม่วงก็ขายค่ะขายทุกอย่างเลยค่ะ
ขายหมด
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
คือบูมเนี่ยจริงๆอ่ะบูมเป็นผู้ช่วยโบมาแบบ6 ปีกว่า7 ปีอย่างนี้แล้วแล้วก็พอไปเจอหมูท้าเนื้อคู่ปุ๊บเป็นเมียเก่าในอดีตชาติ
7 ปีแล้ว อ๋อเออว่ะเออว่ะ
ที่มาเกื้อหนุน
จะทักอยู่ใช่ไหม
เออ
ที่มาเกื้อหนุนชีวิต
Amarin Tiwi.